ถามว่าอายุน้อยเป็นได้ไหมครับ เป็นได้ครับ อายุน้อยกว่า 40 ปี ก็อาจจะเป็นจากมีภาวะหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนะครับมีผนังหัวใจรั่วนะครับ หรือว่ามีลิ้นหัวใจตีบ ลิ้นหัวใจหย่อนผิดปกติ หรือว่ามีหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำออกผิดที่นะครับ หรือว่ามีวงใจไฟฟ้าผิดปกติ แต่อย่างไรก็ตามในภาวะปัจจุบันเนี่ย เรารู้อยู่แล้วเป็นไงครับ เรากินอาหารที่เป็นไม่ค่อยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ภาวะเร่งรีบเพราะความเครียดไม่ออกกำลังกาย เราก็จะเจอ หัวใจวายเฉียบพลันอายุน้อยกว่า 40 ซึ่งเป็นจากเส้นเลือดโคโรนารีตีบได้ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าท่านนะครับมีภาวะเหล่านี้นะครับ อะไรบ้างครับ อันแรกคือเป็นเบาหวานซึ่งควบคุมไม่ดี มีความดันโลหิตสูง มีไขมันสูง มีความอ้วนครับ อ้วนเราดูยังไงครับ ผู้ชายเอวเกิน 90 เซนติเมตร ผู้หญิงเอวเกิน 80 เซนติเมตรก็ถือว่าอ้วนแล้วนะครับ มีประวัติสูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย มีความเครียด และมีประวัติครอบครัวเป็น ถ้าท่านมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือว่าผิดปกติเกี่ยวกับระบบหัวใจ นะครับ อย่าได้นิ่งนอนใจครับ รีบปรึกษาแพทย์ดีกว่านะครับ